โหนกระแสแต่เช้า
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแส
แต่เช้า
เอาละครับในรอบสัปดาห์มีเรื่องราวที่เรียกว่าสุดติ่งมาเยอะแยะมากมายสุดติ่งกระดิ่งแมว
โอ้โห ครับ โอ้โหแปลกมากเลยฮะที่เอาลูกสาวมาบอกว่าถ้าอยากได้ลูกได้ลูกเขย
นะฮะ อันนี้คือดังมากนะเรื่องนี้
โอ้ดังมาก
เสี่ยล้งทุเรียน
นี่ฮะ
ป๋านนท์
ใช่อยู่ที่หลังสวนชุมพร
ฮะ
เขาบอกว่าถ้าใครมาขอลูกสาวเขาเอาไปเลยสิบล้าน
ครับ
เงินสดสด
สิบล้าน
สิบล้านรถ
รถสิบคัน
รถสิบคันบ้านหนึ่งหลังโอ้โหนี่ปรากฏว่าฮือฮากันใหญ่เขาไปสมงสมัครกัน
บ้านหนึ่งหลัง อ่า
มากๆเรื่องนี้พี่หนุ่ม
อ่า
ผมก็โทรหาข้อมูลเลยนะ
ครับ
ถามคนในพื้นที่ไปถามนายกอบจที่ชุมพร นายกลูกช้างแกก็บอกว่าเออแกอยู่ที่ชุมพรจริงอยู่หลังสวน
ฮะ ฮะ
แล้วก็แต่แกเนี่ยเป็นคนที่จันทบุรีนะฮะแล้วก็มีลงรับซื้อทุลงทุเรียนอะไรต่างๆเรียกว่าแกเป็นคนเฮฮาในพื้นที่
อ่า ครับ
นะครับแล้วก็แกมีลงที่นอกเหนือจากที่ ชุมพรหลังสวนแล้วยังมีที่ท่าใหม่จันทบุรีที่สองและที่สามนั่นอยู่ตลาดสี่มุมเมืองปทุมธานี
ฮะ อืม
คราวนี้น่าสนใจตรงที่ว่าพี่หนุ่มใช่ไหมว่าคนสมัครกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ฮะเป็นหมื่น
ไม่หวัดไม่ไหวแล้วเยอะเป็นหมื่นเลยอ่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะต้องบอกเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยป๋านนท์เนี่ยนะฮะครั้งแรกเลยเขามีการโพสต์
อ่าฮะ
Facebook ไปพูดคุยกับเพื่อนเขา
ครับ
บอกว่าเนี่ยลูกสาวเขาเนี่ยนะมีอยู่สองคนลูกชายอีกสองคน
ครับ อืม
คนโตสามคนนั้นมันแต่งงานไปหมดแล้ว
ครับ
เหลือคนเล็กคนนี้ชื่อน้องการ
อืม
หรือน้องปุ๋ยปรากฏว่าทีนี้เขาก็อยากจะให้น้องเนี่ยมันแต่งงานออกย่าออกเรือนไปเพราะน้องเนี่ยอายุยี่สิบหกแล้วยี่สิบเจ็ดแล้ว
ครับ อืม โอ้โห ครับ
นะฮะทำไมยังไม่แต่งงานสักทีแฟนก็ไม่มีก็เลยมีการประกาศออกมาปรากฏพอประกาศออกมาเนี่ยคนก็เข้าไปเรียงหน้าเลยนะฮะ
อืม โอ้โห
โทรศัพท์หาป๋านนท์บอกอยากแต่งงานด้วยครับเพราะอย่างที่พี่สงกานต์บอกเลย
ครับ
มีเงินให้สิบล้านรถสิบคันที่ดิน
ครับ
ถ้าเกิดว่าสุดท้ายแล้ว เงินไม่พอมาขอใหม่ได้
อ้าว
ว่าอย่างนั้นนะวันนั้นเนี่ยเราก็มีการเชิญเขามานั่งคุยตรงนี้เลย
ครับ
ในรายการโหนกระแส
เป็นไงบ้างฮะ
แกก็บอกเลยบอกว่าจริงๆแล้วแกตั้งใจจริงๆนะ
ครับ
ที่ทำแบบนั้นเพราะว่าใครที่อยากจะมาสมัครเป็นลูกเขยแกเนี่ยขอแค่อย่างเดียวเลยนะฮะอย่าเจ้าชู้
อืม
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคิดว่าจะแต่งงานไปแล้วก็ขอให้เลิกกันไปก่อนเป็นพ่อม่ายได้
ครับ อ่า
ขอให้เป็นบุคคลที่มีอายุตั้งแต่ประมาณยี่สิบหกขึ้นไปจนถึงสี่สิบปี
ถ้าอายุเกินไม่ได้
เจ็ดสิบไม่ได้ได้ผัวแถมพ่อ หรือได้ผัวแถมเพื่อนพ่อที่แกไม่เอา
เอาไม่เอา
อ่าอันนี้คือเป็นประเด็นหลักๆของแกเลย
อืม
เนี่ยนะฮะทีนี้เนี่ยพอแกออกมาประกาศแบบนี้ก็มีคนเนี่ยสองมุม
ครับ
มุมหนึ่งก็บอกว่าดีจังเลย
อ้าว
ได้พักคลายเครียดจากเรื่องของเอ่อการเมือง
ครับ
นะฮะบางคนก็แบบโอ้โหมีความหวัง
อ่า
หนุ่มๆหลายคนมีความหวังแล้วบอกเรื่องนี้เป็นเรื่องสนุก
ครับ
อ่าเป็นเรื่องที่เฮฮาเป็นเรื่องของความน่ารัก
เออ
บางคนก็บอกว่าเฮ้ยทำอย่างนี้ถูกเหรอไม่ลูกสาวก่อนหรือไงไปคุมถุงชนแบบนี้ได้ยังไง
ครับ เออ ครับ
ทางพ่อเขาบอกว่าเปล่าเลยไม่ได้คุมถุงชน นะฮะเขาบอกว่ามันเป็นความต้องการของเขาสุดท้ายก็ต้องให้ลูกเป็นคนดูด้วย
อืม ครับ
นี่ว่าอย่างนั้นนะฮะอีกมุมหนึ่งบอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้คืออยากดังอยากโปรโมทร้านตัวเอง
เออ เออโปรโมทลงหรือเปล่าสามลงหรือเปล่าเออ่
อาเนี่ยนะครับปรากฏว่าในช่วงจังหวะนั้นนะก็มีหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าจิโอ
ครับ
นะฮะเขาก็สมัครเข้ามา
อืม
บอกว่าเนี่ยเขาเนี่ยเป็นลูกนี่คนนี้
อืม
แม่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของสวนทุเรียน
ครับ
อยู่ที่ตราด เนี่ยนะครับ
อืม
แล้วเขาก็อยากจะสมัครเป็นลูกเขยของป๋านนท์
ครับ
ปรากฏป๋านนท์บอกว่า ไม่ได้ดูแล้วไม่ผ่าน
อ้าวทำไมฮะ
หล่อเกินไป
โอ้โหนี่เสร็จเลย
เนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นช่วงแรกๆนะครับที่เขามีการพูดคุยกันหลังจากนั้นมันมีความดราม่าเกิดขึ้นเพราะเขาประกาศเลิก
ครับ อ่ะ โอ้ประกาศเลิกเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคนแห่ไปกันเยอะนัดวันที่หนึ่งเมษา
ครับ
นัดกันที่ท่าใหม่จันทบุรีเขากลัวว่าหนุ่มๆทั้งหลายมาก็แห่กันมาแล้วเสร็จแล้วหนึ่งเงื่อนไขนะพี่หนุ่มแกบอกว่าหนึ่งถ้าใครมาทดลองทำงานเนี่ยก่อนที่จะยกเลิกนะครับ
อืม
หากินเอาเองหาที่พักเอาเองแต่ต้องการดูความอดทนแต่เห็นยกเลิกเขากลัวว่าหนึ่งเสียเงินเสียทองมาแล้วเดี๋ยวจะมีปัญหาในอนาคตเพราะว่า
อืม ครับ
คนที่เลือกจริงคือลูกสาวของแก
อ่าถูกต้อง
นะครับ อืม
เนี่ยนะครับอ้าวทีนี้เนี่ยทางก็มีคนไปโจมตีกันเหมือนกัน
อ่าออกมา
บอกว่าเฮ้ยทำแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวโดนพรบคอมนะ
อ่า ทนายดอทนายดอ
ทนาย เดเนี่ยแหละ
เดชานี่แหละ
เฮียเดเนี่ยแหละ
เขาบอกว่าเป็นการนำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์มาตราสิบสี่หรือเปล่าโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาทหรือถึงจะต้องปรับแกก็ไลฟ์สดผมก็ดูแกโอ้แกนี่ทนายดอแกทันสมัยนะ
เออ ครับ อ่า
อ่าคู่แข่งกับทนายโถแล้วตอนนี้
นี่ไง นะครับแกก็บอกว่าอาจจะโดนพรบคอมพิวเตอร์ได้
ครับ
นะฮะ
แต่คราวนี้แกก็บอกว่าแกทำจริงนะก็คือหนึ่งถ้าเกิดใครเนี่ยรักกับลูกสาวแกแกก็จะให้เงินลูกสาวหนึ่งสิบล้านรถ
อืม
สิบคัน
อ่าอ่า
และบ้านไปคือให้ลูกสาวไปทำกิน
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆมาได้เงินสิบล้านแกบอกไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เออนี่แหละสำคัญเรื่องนี้น่าสนใจนะ
ครับผม
คือการเทคนิคการดูทุเรียนเราก็มีอยู่นะพี่หนุ่มผมไม่เคยดูทุเรียนนะผมฝึกเลยพี่หนุ่ม
ฝึกเลยฮะ
ดูทุเรียนไม่ยาก
ยังไงฮะ
หนึ่งถ้าหนามใหญ่เนี่ยทุเรียนถ้าหนามเล็กขนุน
อุ้ย ผมไม่ค่อยรู้เรื่องของการดูทุเรียนเท่าไหร่ผมถนัดแต่ฉีกทุเรียน อ่าผมฉีกทุเรียนประจำเวลาใครจะกินผมฉีกให้ได้นะฮะเอาคุณผู้ชมแล้วก็ทีนี้เนี่ยประเด็นถัดมานะครับคือทางน้องน้องการเขาก็ไม่สบายใจเขาเลยฝากคลิปมาที่โหนกระแสแต่เช้าไปฟังหน่อยฮะ
อ่า ครับ อ่ะ ครับ
ผลหลักๆเลยสำหรับวันที่หนึ่งที่ cancel ขอ cancel หนึ่งเมษาขอ cancel ก่อน เราเป็นห่วงถึงจิตใจของคนที่ตั้งใจที่จะมาวันนั้นจริงๆ ซึ่งบางคนต้องเสียค่ารถออกค่าออกค่ารถยนต์ บางคนต้องเสียค่าเครื่องบินมาเสียเวลามา แล้วถ้าเกิดคนมาจริงๆตั้งใจมา และถ้าวันนั้นน่ะไม่ได้รับการเลือกเราเกรงว่าเขาจะเสียเปล่าโดยเปล่าประโยชน์ประมาณนี้ ซึ่งเรารู้สึกเกรงใจกับคนที่ตั้งใจมาจริงๆ และท้ายที่สุดถึงแม้จะผ่านเกณฑ์คุณพ่อผ่านถูกใจคุณพ่อยังไงก็ตามความรักหรือการเลือกใครสักคนการก็จะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจเองที่จะใช้ชีวิตอยู่คู่กับคนนั้น เพราะฉะนั้นขอขอเลยตัดสินใจยุติยุติยกเลิกวันที่หนึ่งเมษาไปก่อนยังไงก็ขอบคุณและขอโทษทุกคนจริงๆนะคะจากใจค่ะ
นี่แหละครับเสียดาย
เนี่ยนะฮะเธอก็บอกมาทีนี้เนี่ยเรื่องมันคิดว่าจะจบแค่นี้แล้ว
ครับ
มันมีเรื่องของเพจมาอีก
โอ้เพจออกมาว่าเนี่ยตัวของป๋านนท์เป็นหนี้แบงค์
ไปจ่ายหนี้เขาก่อนไหมที่มาประกาศแจกคนอื่น
ได้ ใช่ครับบอกเป็นหนี้ตั้งสามสิบล้านแล้วก็ตัวป๋านนท์ให้สัมภาษณ์บอกว่าหุ้นส่วน
อืม
มาร่วมกู้กับแกคนละสิบล้านเสร็จแล้วเนี่ยก็บอกว่าแกให้สัมภาษณ์ว่าจะเอาเงินไปคืน
อ่า
จริงๆแล้วก็บอกเพจปลอม
ไปไปมากลายเป็นเพจปลอมอ่ะดูที่หน้าจอนี่คุณผู้ชมครับนี่นะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆนะครับว่าเพจเนี่ยนะฮะมันแปลกๆอยู่ข้างบนนี่เห็นไหมครับเขาจะมีเลย
เพจปลอมฮะ นี่ฮะ
ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า นิวส์ ดอท คอม นะฮะ
อ่านั่นนั่น
เนี่ยนะครับอ่านี่นะฮะเสร็จปุ๊บเขาเขียนว่าไงคุณใช้หนี้ธนาคารสามสิบล้านก่อนดีกว่าไหม
ครับ
เสร็จแล้วอ่ะดูภาพต่อไป
ครับ
นี่นะฮะเป็นภาพเดียวกันเลยแต่มันเปลี่ยนข้างบนแล้ว เปลี่ยนข้างบนแล้วนะฮะจาก ดับเบิลยู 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 ดอท โมโน ยี่สิบเก้า เปลี่ยนเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท หนึ่งสามเอ็ด นิวส์
อ้าว
อ่าแต่เป็นรูปเดียวกัน
ครับ
คือคือเขาได้มีการปลอม
อืม
มีการปลอมนะฮะเนี่ยนะครับมีแบบ โมโน ยี่สิบเก้า นิวส์ ดอท คอม นะฮะมีเป็นแบบ โมโน ยี่สิบเก้า คือ มันมันผิดเพี้ยนอ่ะมันไม่ใช่นะฮะ
ครับ
คือเราก็มีการสอบถามไปทางฝั่งของเจ้าของโรงทุเรียนคือป๋านนท์แล้วก็ทางลูกสาวเขาก็ยืนยันมาบอกว่า
อ่า
ไม่ใช่เรื่องจริงเขาไม่เคยไปกู้เงินใคร
อ๋อไม่ใช่เรื่องจริง นี่แหละครับจะได้เข้าใจโดยทั่วกันว่าจริงๆแล้วก็ไม่ได้เคยไปกู้หนี้ยืมสินใครๆนะครับ
ครับผม นะฮะ
ไปดูอีกเรื่องดีไหมพี่หนุ่ม
อีกเรื่องเลยฮะ
ปกติแล้วตำรวจเนี่ยเราเห็นแต่หนึ่งจับคนร้าย
ครับ
เวลามีปัญหางูเงี้ยวเขี้ยวขอตำรวจก็ไปช่วยแต่นี่ตำรวจไล่ผีอะ
อ่ะ ช่วงหน้าเปิดดูนะฮะช่วงหน้านะครับอ่าอุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาครับ
ครับ อืม ไปดูฮะ โหนกระแสแต่เช้า
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomin
โหนกระแสแต่เช้า
เอากลับมาโหนกันแต่เช้าต่อ
นี่ครับไปดูตำรวจคนหนึ่งฮะยศร้อยตำรวจเอกของโรงพักนาแกที่นครพนมท่านผู้ชมฮะคือผีคนหนึ่งเหมือนผีเข้าเลยพี่หนุ่มไม่ได้สติเธอก็สวดคาถาอย่างไรนะว่า
ครับ ลองไหมลองโอ้ยโอ้ยไหม
โอ้ร้องมาฮะเดี๋ยวดูเลยฮะไปดูกันเลยฮะ
เออเออ
ยายลองสูดลมหายใจเขาเลิกๆของดูเบิ่งลมหายใจเจ้าของลมเฮ็ดลมหายใจเห็นบ่จะลองสูดเข้าไป สูดเข้าไปแล้วปล่อยออกมา ปล่อยออกมาเบิ่งลมหายใจเอาจิตเจ้าของนี่ที่เห็นนี่ อ่าเบิ่งลมหายใจยายเอ้ยอืม อืม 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 เฮ็ดตุ้ยเฮ็ดตุ้ยเฮ็ดตุ้ยเจ้ากำลังย่างหลงทางยาย ยาย เบิ่งสิบอกผมสิเว้าพระไตรปิฎกให้ฟังเออผมสิเว้าพระไตรปิฎกให้ฟัง อิทัตถิกเวอริยสาวโกปฏิจสมุปปาทันเยวาสาธุกังโยนิโสมนัสสิกโรติภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยกคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียวดังนี้ไว้มัสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีมัสสุปาทายทางอุปาตติเพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสมิงอสติทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีมัสสานิโรธายทางนิโรจติเพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะพี่หนุ่มฮะ
ครับ
ที่ผู้กองรองสวปเนี่ยหลวงพ่อนาแกแกสวดอ่ะเขาเรียกว่าคาถาสวดปฏิจจสมุปบาท
อ่า
โอ้โหนี่คาถาที่แผ่เมตตาโอ้โห
นะฮะเป็นเป็นเหมือนกับคล้ายๆว่าคำสอนบทสวดของพระพุทธเจ้าออกจากพระโอษฐ์พระองค์เลย
แผ่เมตตา ใช่ครับ
นะครับเนี่ยนะฮะก็คือเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆคือสำหรับตำรวจผู้นี้หลายคนถามว่าเป็นใคร
นี่ฮะ ครับ
เขาชื่อว่าร้อยตำรวจเอกภูริทัศน์ภูริทัตตานนท์
โอ้โหแค่ชื่อนามสกุลนี่สุดยอดเลยฮะ
ใช่ฮะแกไปเปลี่ยนมา
ครับ
นะแกไปเปลี่ยนมาตอนแรกแกไม่ได้ชื่อนี้
ครับ
นะครับทีนี้ผมได้คุยกับเขาพี่สงกานต์คุณผู้ชมคือคือเหตุที่มันเกิดขึ้นวันนี้นะฮะเพราะว่าผู้หญิงคนใส่ชุดสีขาวเนี่ยแกเข้าไปในบ้านฝรั่งคนหนึ่ง
ครับ ครับ
คือหลายคนคิดว่าผู้หญิงคนนี้กับฝรั่งคนนั้นเป็นผัวเมียกันหรือเปล่า
อ้าว
ไม่ใช่นะ
ครับ
ไม่ใช่นะฮะ
ไม่ได้เกี่ยวพันกันเลย
ไม่ได้เกี่ยวพันอะไรกันเลย
โอ้โห
คือตำรวจเนี่ยเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีผู้หญิงเนี่ยเมาไปอาละวาดอยู่ในบ้านของฝรั่ง
อืม
เขาก็เลยนำกำลังไปที่นี่
ครับ
พอไปเสร็จปุ๊บก็เจอฝรั่งถอดเสื้อยืนงงๆอยู่แล้วก็ผู้หญิงคนนี้ใส่ชุดขาวนั่งอยู่
ครับ ครับ
ปรากฏว่าผู้หญิงคนนี้ไปเดินใกล้ๆไม่ได้เมา
อ่ะ
ไม่มีกลิ่นเหล้าอะไรเลยแต่มีอาการเหมือนกับว่าเป็นใครก็ไม่รู้อีกคนหนึ่ง
ครับ อ่ะ
บอกว่าตัวเองเป็นผู้ชาย
อ๋อ
<coughs> ที่สำคัญบอกงี้ฮะกูน่ะอยู่ที่นี่
อ้าว
กูถูกปาดคอตาย
โอ้โห
พวกมึงละปาดคอกูตาย
โอ้โห
กูจะพวกมึงอยู่ด้วย
นี่
นี่ตอนแรกพูดแบบนี้
ฝ ฝรั่งขนลุกพับๆเลย
ฟังรู้เรื่องหรือเปล่าก็ไม่รู้ฝรั่ง
โอ้เนี่ยฝรั่งจะบอกเลย What's happened
นั่นไงตกใจ
ตกใจฮะ
ปรากฏว่าตำรวจเขาก็รู้เลยว่าไอ้นี่แปลกๆอุปทานผีเข้าหรือเปล่าไม่รู้
ครับ ครับ อ่ะ
ทางผู้กองภูท่านนี้ท่านก็เลยเดินไปข้างๆ
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยใจเย็นๆนะใจเย็นปรากฏว่าผีที่อยู่ในร่างผู้หญิงบอกไงรู้ไหมฮะ
ครับว่าไงฮะ
มึงจะลองของกับกูเหรอ
อ้าวโอ้นี่ท้าด้วยท้า
ทางผู้กองบอกหายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะท่องบทพระไตรปิฎกให้ฟัง
อ่ะ เออ
เอามือไปจับหัวแล้วก็ท่อง
ครับอืม
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนี้หันไปจับมือฝรั่งฝรั่งก็ยื่นมือให้จับงงๆ
อ่ะ ครับ
แล้วเธอก็หลับไปแบบนี้
โอ้โห
พอหลังจากนั้นฟื้นตัวขึ้นมาก็พาตัวไปที่สภ.
ครับ ครับ
ไปอยู่ที่สภ.นะครับเนี่ยแหละฮะก็คือเป็นที่มาของตำรวจผู้นี้นะฮะ
นี่
ซึ่งแกเป็นคนดีนะแกเป็นคนน่ารักมากแกบอกเลยบอกว่าหลังจากนี้อีกสองปีแกจะเลิกเป็นตำรวจแล้วและแกจะบวช
ครับ โอ้ โอ้โหนี่อนุโมทนาบุญเลยฮะ
ครับแกนับถือหลวงปู่มั่นมากทุกวันนี้เวลาที่แกว่างแกก็จะขึ้นเขา
โอ้ โอ้
นะฮะแล้วก็เนี่ยนะฮะไปบำเพ็ญเพียรไปนั่งสมาธิ เนี่ยนะครับไปสวดมนต์ต่างๆนานา เนี่ยแหละครับก็คือเรียกว่าเป็นเป็นคนที่น่ารัก
นี่ ครับ
นะฮะแก ตอนที่แกไปสมัครเป็นตำรวจนะฮะเท่าที่คุยกับแก
อืม ครับ
แกบอกตอนแรกเลยแกไม่ได้ตั้งใจจะไปตำรวจเลย
ครับ
แกรู้สึกว่าแกไปสวดเออถ้าแกไปสมัครเป็นตำรวจเนี่ยนะต้องโดนเส้นสายเนี่ยมาบดบังแน่ๆเพราะแกไม่มีเส้นสายที่ไหนปรากฏแกไปสวดไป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 สมัครแล้วแกได้จริงๆ
ครับ อืม โอ้แปลก
แต่แกชอบสวดแกชอบสวดมนต์
ครับ
เออ
อืมถึงบอกว่า
เนี่ยนะครับ
สโลแกนอะไรพี่หนุ่มว่าไม่มีอะไรภายใต้แสงอาทิตย์นี้ที่ตำรวจไทยจะทำไม่ได้
นี่ไงพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์ได้มีการกล่าวไว้ครับ
สนนท์นะครับ ไปดูกันอีกเรื่องหนึ่งพี่หนุ่ม
เรื่องอะไรฮะ
ดาราคนหนึ่งดังมากสมัยผมเป็นหนุ่มอยู่แล้วคุณต่ายมนัสนัน
อ๋อ
คือเคยเป็นเป็นเพื่อนกับน้องคนหนึ่งซึ่งเป็นดาราเหมือนกันนะฮะ
น้องแตงโม
แตงโมฮะ
แตงโมภัทริดานะ
ฮะเขาเล่นเรื่องแสบสนิทสิทธิ์สายหน้าโอ้โหตอนนั้นดังมากๆผมนี่ดูเธอในคนนี้ที่เห็นมุมซ้ายหน้าจอท่านผู้ชมนี่นะฮะ
ฮะ ครับ
ท่านผู้ชมดูภาพตรงนี้ไว้และท่านผู้ชมเดี๋ยวดูภาพที่ว่าพลิกเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลยนี่นี่ภาพเธอสวยมาก
อีก อีกสิบกว่าปีผ่านมาเท่านั้น
นะครับนี่ฮะท่านผู้ชมดูภาพนี้แล้วดูนี่ท่านผู้ชมฮะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวเราไม่ต้องเบอร์แล้วนะอันนี้เราเขาเห็นกันแล้วมั้งอ๋อเบอร์เบอร์ไปเบอร์ไปไปเดี๋ยว
โอ้โห คือคือ คือคือชีวิตคนเนี่ยมันอนิจจังทุกขังอนัตตาจริงเลยนะครับ
อืม
มันไม่เที่ยงแท้แน่นอนมันสามารถพลิกได้ถ้าเราเนี่ยตั้งตัวโดยความประมาทปรากฏว่า
ครับ
ทีมข่าวของพี่หนุ่มก็ไปเจาะว่าน่าสนใจนะฮะแกบอกแกไปคบเพื่อนแล้วไปเที่ยวไปเตะนะครับทำให้เธอเนี่ยติด
ครับ
นะฮะไม่ว่าติดยาเสพติดแล้วก็ที่ชลบุรีจะรู้จักกันเธอตามโรงพักต่างๆเพราะเธอไปลักทรัพย์พี่หนุ่มแต่ล่าสุดเนี่ยมีรายการหนึ่งผมจำได้เลยเขาออกอากาศไปปั๊บกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมาดูแลเลย
อืม อ่า ใช่
รายการตีข่าวเช้า
นี่ไง
นี่แหละครับมาเลยมาเลยไปดูแลเลยครับไปดูเลย
ถ้าตีข่าวเช้าไม่ออกนี่คงไม่มีใครไป
ไป
<laughs>
ไปแต่ โหนกระแสก็ไปข่าวเที่ยงวันก็ไปก็คือนี่ไปเต็มหมดเลยฮะ นี่คือไปแล้วไปช่วยกันโอ้ทันทีเลยเขาไปช่วยกันดูแลกันเอาไปนี่ฮะ คือหลายคนสงสัยว่าทำไมคุณต่ายทำไมถึงร้องกรีดกรีดกรีดพี่หนุ่มไป
ฮะ
เพราะว่านักข่าวไปกันเยอะไปกล้องไปตั้งอะไรต่างๆแต่เธอเนี่ยด้วยวิญญาณที่เคยเคยเป็นนักแสดงเธอบอกว่าอยากกลับเข้าวงการบันเทิง
เออ นี่ไง
นี่ฮะ
เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันที่พมลงพื้นที่แล้วพยายามจะพาคุณต่ายเนี่ยนะครับไปรักษาตัวปรากฏว่ามีอยู่จังหวะหนึ่งคุณต่ายไปซื้อเบียร์มาดื่ม
อ้าว
ไปซื้อเบียร์มาดื่มพอดื่มเสร็จแล้ว มีอาการเริ่มเลย
โอ้โห
บอกตัวเองปวดท้องไม่ไปตอนแรกผมจะไปดีๆนะ
นี่นี่นี่
บอกอยากกลับมานี่ไปถือเบียร์มาแล้วไปมาแล้วถือมาแล้ว
โอ้โห อ่า โอ้โห
แล้วก็มานั่งดื่มอย่างนี้
ครับ
นี่ เนี่ยนะฮะ
โอ้
ปรากฏว่าทางพม ทางคุณแม่ก็ต้องเข้าไปเจรจากันนะครับพยายามที่จะต้องเอาคุณต่ายนั้นไปรักษา
ครับ
ใช้เวลาเจรจาอยู่ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงสุดท้ายพาขึ้นรถ
ครับ
ไปหาหมอไปรักษาตัวเรียบร้อยส่วนคุณแตงโมนะครับซึ่งเป็นเพื่อนสนิทก็ไปเยี่ยมแล้วนะฮะไปเจอตัวแล้วคือสองคนนี้คุณผู้ชมครับเขารู้จักกันมานานแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตอนสมัยที่มีการแคสงานกันแรกๆที่เขาเรียกว่าคุณต่ายเป็นแฝดเพราะว่าหน้าตาคล้ายๆคุณแตงโม
ครับ โอ้
นะฮะคุณแตงโมก็เลยเรียกว่ายายแฝดยายแฝดเนี่ยนะครับเพราะว่าหลายคนบอกว่าหน้าตาเหมือนคุณแตงโมเลยและคุณแตงโมก็บอกว่าจะช่วยเองจะพยายามช่วยทุกวิถีทางบอกคิดถึงเพื่อนมาก
ครับ ครับ อืม
ครั้งหนึ่งเคยคิดว่า ต่ายนั้นไปแบบเหมือนกับมีชีวิตที่เป็นอยู่สบายไปแล้ว
ครับ
เพราะว่าหลังจากที่ต่างคนต่างเข้าวงการแตงโมเข้าวงการไปเล่นละครต่ายเข้าวงการไปเล่นหนัง
ครับ ครับ
ก็แยกกันไม่ได้ติดต่อกันอีกเลย
อืม
ส่วนต่ายก็หายไปเลยเขาคิดว่าต่ายนั้นคงมีแฟนสบายไปแล้ว
ครับ ครับที่ไหนได้ชีวิตพลิกเลย
เพิ่งจะมารู้ก่อนหน้านี้เธอบอกเธอเคยรู้ครั้งหนึ่งตอนที่ต่ายมีเรื่องของไปขโมยของ
ครับ
นะครับเนี่ยแหละฮะเป็นชีวิตที่ผกผันของนักแสดงหญิงท่านหนึ่งนะฮะ
นี่ฮะคุณแตงโมเขาเพิ่งรู้ข่าวเลยพี่หนุ่มแล้วเห็นปุ๊บตกใจว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้ได้ไงชีวิตคน
ครับผม อืม
เดี๋ยวไปดูอีกเรื่องไหมพี่หนุ่ม
อ่ะพักก่อนไหมพักก่อนไหมเหนื่อยแล้วเกิน
เอาพักดีฮะเหนื่อยแล้วฮะ
ฮะพักก่อนพักก่อนช่วงหน้าเคยขึ้นไปนั่งบนหลังคารถไหมฮะ
นี่ครับ นี่เลย มีคนคนหนึ่งฮะ
พี่เคยนั่งไหม
ไม่เคยนั่งนั่งระบบสิครับ
เหรอครับ
อ่ามีคนคนหนึ่งขับมาปั๊บเขาปาดหน้าปาดคือปุ๊บเบรกปุ๊บ
ชนเปรี้ยงไหม
เปี้ยงเอาทันทีเลยฮะแล้วส่ลับปีไปนั่งหลังคาสูบบุหรี่ฮะเดี๋ยวไปดูกัน
นี เดี๋ยวกลับมาครับ
ไปดูกันครับ โหนกระแสแต่เช้า โหนกระแสแต่เช้า
เอาละครับกลับมาโหนกระแสแต่เช้ากันต่อนะฮะ
ครับไปดูเรื่องนี้ฮะ
เรื่องไหนครับ
ที่ฮือฮามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งบนหลังรถบี เอ็ม ดับเบิลยู ป้ายแดง
เออเออ
นั่งปุ๊บสูบบุหรี่แล้วสบายใจโอ้โหนี่ฮือฮามากเลยฮะ
ครับ
คราวนี้เราก็ไปดูได้ภาพสำคัญมาเพื่อมาเปิดท่านผู้ชมดูพี่หนุ่มดูดีไหมฮะ
ครับ
ภาพที่เขาแข่งปาดไปปาดมาไปดูเลยครับ เริ่มตั้งต้นนะนี่ บี เอ็ม คันนี้หลังคารถปาดรถ นิสสันนะเมล่าแป๊บระเบรกฟึบชนตุ้ม
อเมร่า นี่
นี่นี่ชนไปแล้วครับท่านผู้ชมฮะนี่ดูปาดขวาฟึบ ปาดซ้ายอีกปุ๊บระเบรกปุ๊บนี่ท่านผู้ชมฮะ นี่ฮะ บี เอ็ม ป้ายแดงคันนี้โอ้โหนี่ของเจ้าของฉายาแดงยันเงาฮะท่านผู้ชม่
นี
นี่ฮะนี่ฮะดูการขับลีลาของป่าแดงยันเงาก่อนนี่ฮะ
ครับ
นี่ฮะดูขับนี่ฮะนี่ขับปาดฟ้าบนี่ อีกรอบหนึ่งฟึบนี่แล้วเบรกปั๊บนี่ชนตุ้ม รถตู้งงฮะ
ครับ
บอกอยู่มึงจะปาดกูผ่านเราทำไมอ่ะนี่นะฮะดังนั้นน่ะเราก็ถามนะพี่หนุ่ม
ครับ
นะฮะรายการรายการดังๆมากตีข่าวเช้าขอเสริมหน่อย
ครับเชิญครับ
เขาบอกทำไมพี่นั่งบนหลังคา เขาบอกว่าที่นั่งเพราะอะไรพี่หนุ่มท่านผู้ชมฮะเขาบอกกลัวไอ้รถคันนี้สันจะชกเอาเพราะว่าขับปาดหน้าเขา
ครับ ใช่ ใช่
นี่ฮะ
แกขับมากับเลขาของแกก็ถามบอกเมียหรือเปล่าแกบอกไม่ใช่
อืม ครับ อ่า อ้าว
บอกเลขาบอกมาสองคน
ครับ
นะฮะก็ระหว่างขับมาเนี่ยแกก็บ่นมาตลอดทางเลยว่าคนสมัยนี้เนี่ยมันไปซื้อใบขับขี่มาหรือเปล่าว่าทำไมขับรถแบบนี้
อ่า ครับ
สักพักเดียวเนี่ยก็ปรากฏมีรถอเมร่าคันนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ขับปาดไปปาดมาคือเชื่อว่าก่อนหน้านี้ ทางพี่แดงยันเงาเนี่ยอาจจะมีการไปปาดเขาก่อนหรือเปล่าแล้วไม่ได้ตั้งใจอ่ะเขาก็เลยมาปาดคืนบ้างหลังจากนั้นก็ฉวัดเฉวียนเวียนวนกันมาตามถนนเนี่ยครับคุณผู้ชมครับสุดท้ายแล้วนะครับพี่แดงแกบอกว่าระหว่างที่ขับมาเนี่ยอเมร่าคันนี้
ครับ ครับ ครับ
ตบหน้าเข้าหน้าแกแล้วก็เบรกปั้ง
อืม
พอเบรกปั้งแกก็ตบออกขวาเลยเพราะบอกว่าถ้าแกเบรกต่อท้ายเนี่ยอาจจะชนได้
ครับ ครับ
แกเลยตบออกขวาพอตบออกขวาแกก็ติดใจแล้ว
อืม
แกก็เลยปาดหน้าอเมร่าแล้วก็เบรกบ้าง
ครับ
แล้วรถอเมร่าไปชนแกก่อนทีนี้ผมก็ถามว่ามันจะไปชนได้ยังไง
ครับ
ก็ในภาพเนี่ยมันเห็นอยู่แล้วว่ารถพี่เนี่ยไปตบเอาข้างหน้ากันชนเลยของทางอเมร่าเขาเขาบอกไม่ใช่ในภาพนี่ไม่เห็นอย่างนั้น
ครับ อ้าว
แต่ในความเป็นจริงอะพ้นไปแล้วแล้วเบรกอเมร่าถึงไปชนท้าย
ครับ ครับ
เขาว่าอย่างนั้นแต่อเมร่าเนี่ยไปชนรถตู้คันนี้เห็นไหมฮะ
โอ้ นี่
เนี่ยแหละครับตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาทั้งคู่เลยนะฮะ
ครับแต่ดูแลวจะจะเนี่ยตัวของแดงยันเงาหรือป่าแดงยันเงาต้องถูกดำเนินคดีหนึ่งผิดตามพรบจราจรทางบกพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสองมาตราสี่สิบสามเป็นการขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นพี่หนุ่ม
อืม ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับตัวของเอ่อตัวของรถเก๋งนิสสันอเมร่าก็ถูกดำเนินคดีเช่นเดียวกันแต่เรื่องนี้นะครับมันเป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งนะในเรื่องของขับรถต้องใจเย็นพี่หนุ่ม
อเมร่า ครับ อืม
ถ้าใจร้อนนะผู้อื่นเดือดร้อนและสำคัญ ป๋าแดงเนี่ยจริงๆแกต้องถูกดำเนินคดีแล้วนะครับหนึ่งไปนั่งสูบบุหรี่ที่สาธารณะได้ไงพี่หนุ่ม
ครับ อ่า
นะครับแล้วดูว่าบางคนบอกเอ๊ะป้ายแดงของแกเนี่ยรถของแกจริงหรือเปล่า
อ่า
แล้วก็ป้ายแดงน่ะป้ายแดงจริงหรือป้ายแดงปลอมอีกโอ้โหนี่แหละสำคัญเลยฮะ
นี่นะครับแกบอกของจริงซื้อมาสิบเดือนแล้ว
แล้วฮะ
นะฮะแล้วก็ที่แกขึ้นไปเนี่ยแกไม่ได้ลงจากรถนะ
อ่ะ
แกปีนจากหลังคาแกขึ้นไป
โอ้โหแล้วแกสูบบุหรี่
หลังคาแกเป็นซันรูฟ
โอ้โห
เพราะว่าเลขาไม่ยอมให้ลงเพราะกลัวจะไปมีเรื่องชกต่อยกับนิสสันอเมร่าแกก็เลยเปิดหน้าต่างข้างบนเนี่ย
อ่ะ อ้าว
ปีนขึ้นไปนั่ง
โอ้
ชิวๆสูบบุหรี่
โอ้นึกแกแอคอาร์ตนะดูหัวดึงปุ๊บปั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 ๊บโอ้โห
ใช่ ก็ถามแกบอกว่าพี่ แสมแต่เด็กหรือเปล่า
ครับ
แกก็ว่าแต่บางทีตั้งแต่เด็กแล้วแก
อ้าว
เนี่ยแกบอกเลยนะแกตั้งใจจะเบรกให้ชนด้วยซ้ำ
อ้าวแล้วจะชนแกทำไงอ่ะรถแกก็ท้ายยุบนะอย่างเงี้ย
เออแกยอมแกบอกว่า
อ้าว
แกคือเขาบอกอเมร่าเลยปาดหน้าแกก่อนบอกแกไม่ผิด
อืม โอ้โห
แกว่าอย่างนั้น
ครับ
เนี่ยนะฮะเรื่องนี้ก็เดี๋ยวต้องไปดูกันอีกทีนะครับว่าในรถตู้คันนั้นมีผู้บาดเจ็บอีกไหมถ้ามีผู้บาดเจ็บอีก
นี่
อาจจะโดนเพิ่มคดี
แน่แหละครับนี่สำคัญและอย่างหนึ่งเห็นตำรวจบอกเลยก็บอกว่าจะยึดรถจนกว่าจะดีที่สุดเพื่อไม่เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป
อ่ะ
นี่นะครับ
นะครับ
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งไหมพี่หนุ่ม
เชิญครับ
คือเรื่องของการุณฆาตหลายคนสงสัยว่าคืออะไร
ฮะ
คือการที่คนคนหนึ่งฮะมีอาการเจ็บป่วยแล้วอยากจะ ฆ่าตัวตายแบบถูกกฎหมายเพราะเนื่องจากเมืองไทยเราทำไม่ได้พี่หนุ่ม
อืม
ถ้าอยู่ๆหมอเนี่ยไปฉีดยาให้คนไข้ตายหมอผิดนะพี่หนุ่ม
ครับ
ผิดฐานฆ่าผู้อื่นเลยนะ
อืม
ดังนั้นเนี่ยเขาบอกเขาไปที่สวิตเซอร์แลนด์
มีชายคนหนึ่ง
ชายคนหนึ่งฮะชื่อเล่นชื่อกอล์ฟฮะเขาไปฮะปรากฏว่าเขาไปเขาไปก่อนเขาไปเนี่ยเขา
ครับ
เขารอบคอบนะพี่หนุ่ม
ฮะ
คนหนึ่งเขาขายเครื่องดนตรงดนตรีแบงแพ้วขายหมดเลยและเขา ฝากถึงใครคนหนึ่ง นะครับนี่ฮะพี่หนุ่มเพลงที่เขาเล่นเพราะมากเลยพี่หนุ่ม
อ่ะของลองฟังนิดนะฮะ
อยากให้ฟังฮะ
คนนี้ใช่คุณก๊อฟใช่ไหม
อยากได้ฟังเพลงเธอรู้หรือเปล่า
เนี่ยแหละครับก็คือคุณก๊อฟนะฮะคือคุณก๊อฟเนี่ยนะฮะแกป่วยเป็นโรคเนื้องอกในสมอง
ครับ ครับ
ผ่าตัดมาหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วบางครั้งคิดว่าจะหายไปแล้วนะฮะ
ครับ ครับ
ปรากฏผ่านไปหลายปีกลับขึ้นมาอีก
ครับ
เขารู้สึกว่าเขาต่อสู้จนไม่รู้จะต่อสู้ยังไงแล้วแต่ละครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส
อืม
แกก็ไม่ไหวแกเดินทางไปที่
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์
ขับกลับไปให้ทาง ที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยดำเนินการสามารถฉีดยาการุณยฆาตได้ก็คือคือแกไม่อยากให้มันทรมานพี่หนุ่มแต่สิ่งที่ที่เรากำลังสะท้อนคือเธอบอกเธอเขามีความรักคนคนหนึ่ง
ครับ
เพลงที่ว่าเพลงของคุณใหม่เนี่ยเพลงเธอรู้หรือเปล่าพอปรากฏว่าคุณใหม่รู้ร้องเพลงแบบสดๆให้กับครอบครัวของ คุณก๊อฟนี้
ครับ
เพื่อจะเปิดในวันที่ฌาปนกิจที่ประเทศไทยเราพี่หนุ่ม
ครับ
นี่ฮะ คือคือเขาไม่อยากให้ให้ทรมานซึ่งประเทศไทยเราต้องบอกว่าไม่มีนะครับท่านผู้ชมฮะคือประเทศเราเนี่ยต้องบอกว่าหนึ่งเรื่องทางพุทธศาสนาสองในหลักธรรมและหลักปฏิบัติอยู่ๆจะไปฆ่าตัวตายโดยให้หมอเนี่ยฉีดยาให้เราตายหรือเรา ฆ่าตัวตายเองนะไม่ได้นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับเขาบอกละเอียดมากนะพี่หนุ่มเขาขายเขาเตรียมอุปกรณ์เราขายทิ้งหมดเลย ถือว่าเตรียมพร้อม
ครับผมแต่ในมุมของข้อกฎหมายเองก็คือพี่สงกานต์ก็ยืนยันนะว่าในเมืองไทยเนี่ยทำไม่ได้
ทำไม่ได้และผิดกฎหมายแล้วจะทำเพราะว่าหนึ่งต้องให้กำลังใจท่านผู้ชมมาทุก
ทำไม่ได้
วินาทีเรายังมีความหวังในการผ่านอุปสรรคในชีวิตให้ได้นะครับ
ครับผมแต่ว่าทางสวิตเซอร์แลนด์เขาก็มองนะครับว่าบางทีมันเป็นสิทธิ์ของมนุษย์
นะครับ ครับสิทธิ์ครับว่าใช่ครับสิทธิ์
อ่านะครับที่พึงจะกระทำได้
ครับ
แต่ในมุมของคนไทยเนี่ยก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สมควร
ครับ
เพราะว่าตามหลักพุทธศาสนาของไทยแล้วเนี่ยนะฮะถ้ามหาสมปองอยู่ท่านคงจะต้องบอกเหมือนกัน
ครับ ครับ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีเรื่องราวของบาปบุญอยู่
ผิดศีลด้วย
ผิดศีลในการที่ต้องทำฆ่าตัวตายอ่ะพูดตรงๆ
ก็บอกว่า ถูกฮะเขาบอกว่าผิดศีลข้อที่หนึ่งละปานาติปาตาเวรมณีสิกขาประทังสมาธิยามินี่แหละครับอืม
ครับ อ้าวโอเคครับก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณก๊อฟด้วยและเพื่อนฝูงญาติสนิทพิสนานคุณก๊อฟด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณก๊อฟนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เอาละฮะวันนี้เรื่องราวในรอบสัปดาห์ที่ถือว่าเป็นเรื่องดังก็เอามาพูดกันหมดแล้วจริงๆมีเยอะแยะมากมายแต่เวลาเราไม่พอ
ครับ จริงๆโอ้โหเสียดายมากเลยฮะ
นะครับ
เรื่องเฉพาะเรื่องของป๋านนท์เนี่ย
ไอ้
สำคัญมากหนึ่งเมษาผมว่าจะไปหน่อยไม่ได้ไปแล้วฮะ
ไปกินทุเรียนเหรอ
ไม่ครับไปบอกเรื่องเรื่องของดูหนามทุเรียน
อ๋อเอาละครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ